Your Star ดาวปั้นดาว
และครอบครัวต่อไปก็พร้อมแล้วครับ
Baby, you light up my world like nobody else.
รู้สึกว่าเวลามีคนกรี๊ดให้ลูกของเรา เรารู้สึกภูมิใจ มันเหมือนกับทุกสิ่งที่เราทำมา คือเราสอนเขาก็อย่างที่บอกไป คือเราไม่ได้บังคับเขาให้ทำอะไร
Them seeing themselves as a success now and where they could be in the future is always trying to get them to focus on there are always things to be better at. Every day you can learn something new, and that you got to work really hard in order to be success in this world. And hard work starts when you're young, with your education, with your play. You got to play hard, which is really important. And you got to practice hard at whatever you're doing. And then, even as you grow into an adult, you still got to follow those same things. You got to work hard, play hard, enjoy life, have fun, right?
Yeah.
เมื่อเรารู้ว่าเรารู้เขาชอบเรา ไม่ได้แปลว่าวันหนึ่งเขาจะไม่ชอบเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณดีอยู่แล้ว คุณต้องทำให้ดีขึ้น อย่าบอกว่าเออฉันดีแหละ ฉันหน้าตาดี ทุกคนกรี๊ดให้ฉัน ฉันรู้ว่าฉันหล่อ ฉันพอแค่นี้ ไม่ นี่คือการสอนนะคะ หล่ออย่างเดียวไม่พอ ดูดีอย่างเดียวไม่พอ นิสัยต้องดีและเป็นคนดีด้วย ต้องยกมือไหว้ สวัสดีครับ ขอบคุณ ขอโทษ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอโทษครับ
แล้วก็ขอโทษครับ
เจคและครอบครัว ว้าว สวัสดีครับ
ผ่านเลยครับ
ยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษ
ฝึกไว้3อันฝึกไว้3อันเอาตัวรอดได้ คุณแม่เป็นไงฮะ วันนี้ลูกชาย
ก็ดีค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมเลยนะฮะ
สู้ๆ yes
Yeah.
แหมลูกเสียงอ่อยๆนะฮะ Dad talk about your son.
He's awesome.
Awesome.
โอเค เอาละถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วนะฮะ เอาละพ่อแม่ประจำที่เจคทำการแสดงมา
สวัสดีครับเต้นกับหนูนะครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้ใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ ที่เธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยาก ไม่รู้ว่าจริงๆนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจไปขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบไม่ทำให้เคลิ้มตลอด ถ้าเพิ่มไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
โอ้โห เห็นได้ชัดว่าเขามีท่อนที่เขาชอบเขาจะมีจะมาจะมีแต่พี่ชาย มันมีท่อนพีคของเขา โอ้มีลีลาของเขาแจ๊ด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 แฮ่ น่ารักมากคุณครูทั้งสี่ท่านว่ายังไงกันบ้างล่ะครับ
คือเป็นเด็กอะไรก็ไม่รู้อะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะคือแบบ
แล้ว
ทุกอย่างที่ออกมา
เฉยๆยังน่ารักเลยอ่ะ
คือทำให้ผมมองข้ามทุกอย่างเลยนะถึงแม้ว่าเมื่อกี้อะแบบว่าเรื่องการร้องอาจจะมีหลุดๆบ้างบ้างนะโอเค
Who cares
คือไม่มีใครแคร์
ใครสนสนทำไม
ใช่คือแบบทำอะไรก็แบบ ทุกคนมองอ่ะคือน่ารักหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
หลงรักหนูมากน้องเจคเด็กที่น่ารักอย่างที่บอกแค่ยืนก็น่ารักแล้วเนี่ยแค่ทำหน้าอย่างเงี้ยน่ารักไหมอะโคตรน่ารักเลยอะ
สุดๆอ่ะ
ไปอยู่ไปกลับไปบ้านกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงหนูเอง
ไปไหมลูก ไปไหม
แน่
ไปไหมคะ
ไปเป็นพี่ชายของน้องดิแลนไหมลูก
ไปไหม
คิดดูก่อน
ไม่รู้
คิดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่คิดนะ นี่คิดนะเนี่ย
ไปเปล่าถ้าให้ไปไปจริงๆนะ
ไปไหมครับไปไหม
อย่านะชวนอีก2 ทีไปนะ ตอนนี้ลังเลอยู่นะ
จะบอกว่าถูกใจท่าเต้นมาก คือทุกอย่างคือมันดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วมันมาแบบ มันไม่ได้เหมือนซ้อมแล้วก็ fix ท่าเต้นมี blocking มา มันมาโดย
ใช่มันมา
จากข้างในเลย คืออย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะมีร้องโน้ตเพี้ยน
หลุดไปบ้างอะไรอย่างงี้
หลุดไปบ้างนิดนึง แต่โชว์โดยรวมแล้วน่ารักมาก
Who cares?
ชอบมากเนี่ย Who cares นะคะสุดยอดค่ะน้องเจค
ค่ะ
คือการที่คนคนหนึ่งมันมีเสน่ห์ตั้งแต่เดินออกมา มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทักษะหรือ skill อะ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือความเป็นธรรมชาติ คือเนี่ยพี่พูดอยู่น้องก็ไม่เข้าใจสิ่งที่พี่พูดหรอกนะ เพราะน้องก็นั่งดูยืนดูงงๆแบบ เออ whatever แบบจะพูดอะไรก็ช่างมันเถอะ คือไม่ได้มีความประดิษฐ์ ไม่ได้มีความเสแสร้ง ไม่ได้มีความพยายามจะเป็นอะไรเลยทั้งสิ้น
ค่ะ
เขาเป็นเขาแล้วนั่นคือสิ่งที่มันน่ารักแล้วมันคือสิ่งที่มันทำให้เจค shine ออกมา ที่มันโดดเด่นออกมามากกว่าหลาย ๆ คน พ่อแม่คือ support และคือสิ่งที่พ่อแม่สอนคือสุดยอดมาก ผมชอบที่คุณพ่อพูดว่าแบบ เฮ้ย you ไม่ได้เก่งวันนี้อย่างเดียว you ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ you อยากจะเป็นคนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม you ต้อง work hard แต่อย่าลืม you ต้อง play hard ด้วย นั่นแปลว่าตั้งใจเรียน ตั้งใจทำหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำในเวลาเดียวกันก็ตั้งใจสนุกด้วย เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องควบคู่กัน ให้เด็กเรียนอย่างเดียวเครียดตายครับ
จริงค่ะ
ต้องให้เด็กได้สนุกด้วย แล้วเขาก็แล้วมันก็โชว์ว่าโอเค
ต้อง enjoy life
ฉันก็ตั้งใจฝึกซ้อม แต่ฉันก็ตั้งใจสนุกเหมือนกันนะและนั่นคือสิ่งที่มันโชว์ออกมาแล้ว เจคเอ้ย พี่ก็อยากจะขอกลับไปเลี้ยงที่บ้านเหมือนกันนะ เอาจริงๆแต่ช่วงนี้พี่เป็นทหารพี่เลยเลี้ยงที่บ้านไม่ได้อะนะ
เลี้ยงที่
พี่เอาไปเลี้ยงในกรมแล้วกันนะ ปรับทัศนคติกันไปนะ เก่งมากลูก well done buddy
นะคะรู้สึกดีใจมากเลย ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจน้อง แล้วก็ขอบคุณคุณลิเดียที่ชวนน้องไปอยู่ด้วย แต่อย่างที่บอกอะค่ะ <laughs> พี่น้องเยอะ ถ้าชวนคุณลิเดียต้องเอาไปหมดนะคะ ต้องชวนหมดทุกคนนะคะ เลี้ยงไหวไหมคะอีก 4 คน
Your Star ดาวปั้นดาว